กว่าจะเชื่อมได้ เนี่ยแบบอันเนี้ยนะครับ โคตรยากกว่าจะปรับ setting ได้ ดูผมเชื่อม
ตัวนี้เป็นตู้เชื่อมอลูมิเนียมโดยตรงเลยนะครับของ ANDELI ระบบไฟ เอ ซี ดี ซี หน้าจอเนี่ยเป็น แอล อี ดี สวยใสมากนะครับล้ำหน้าคู่แข่งไปไกลเลย ปุ่มหมุนเนี่ยมันดูแน่นมากๆเลยหมุนทีละคลิกนะครับค่อนข้างแม่นยำตัวเนี้ยได้ pulse ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับปรับได้แบบละเอียดสุดๆ แถมให้ FOOT PEDAL มาด้วย เดี๋ยวไปดูตอนเชื่อมเลยครับ งานแรกเนี่ยผมจะลองใช้โหมด เอ ไอ นะครับให้เครื่องมันตั้งค่าให้ เรามีหน้าที่แค่ปรับไฟอย่างเดียวนะครับเหมาะกับมือใหม่มากๆอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีผิวสองชั้น เราจะต้องเจาะไฟเปิดผิวมันก่อนนะครับถึงค่อยเติมลวดถ้าเราใช้ลวดเส้นเล็กเนี่ยมันจะยัดเข้าไปเยอะหน่อย อันเนี้ยผมใช้ลวดเส้นใหญ่ มันจะยัดลวดเข้าไปนิดเดียวนะครับ ก็จะได้รอยเชื่อมเต็มๆแบบนี้เลย ถ้าอยากจะเชื่อมท่ออลูมิเนียมแบบม้วนเดียวจบเนี่ย เราก็ต้องเอาขึ้นโต๊ะหมุนนะครับ งานเนี่ยเราจะโกงด้วยระบบเพาไฟมันจะวิ่งขึ้นขึ้นลงๆนะครับ เพื่อควบคุมความร้อน เหมือนเดิมนะครับ จังหวะแรกเนี่ยเปิดผิวขึ้นมาก่อน พอเห็นบ่อหลอมปุ๊บเรายัดลวดเข้าไปนะครับ แล้วค่อยหมุนชิ้นงาน เทคนิคนะครับ พอจังหวะไฟแรงเนี่ยน้ำบ่อหลอมมันจะวิ่งมาให้เรายัดลวดเข้าไปตอนนั้นนะครับที่ขอบบ่อหลอม พอเชื่อมเสร็จแล้วนี่ฟินมากครับ โหรอยเชื่อมใสกิ้งเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย ของที่ได้กับตัวนี้อลังการมากนะครับ เป็น FOOT PEDAL อะไหล่หัวเชื่อมทั้งสเตนบานเบอะไปหมดเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยทักมาถามได้ หรือสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบครับ